สวัสดีครับสวัสดีพี่แต้ม
สวัสดีครับผม
โอ้โห แหมหล่อเหลือเกินวันนี้หล่อเหลือเกิน
วันนี้ท่านใส่สูทเนี่ยใส่สูทเนี่ย
ใส่สูทก็ยังหุ่นบ้านนอกอยู่นั่นแหละต้องสะพายกระเป๋าอะ
ตำรวจ ตำรวจภู ตำรวจภูธรใส่สูท
เออ
ครับ
โอ้
ก็วันนี้ถือว่าเป็น ความโชคดีของ รายการแต้มต่อนะครับที่ช่องห้า ซึ่งผมเป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ได้รับเกียรติ อย่างสูง
หงุดหงิดหงุดหงิดพิธีกรถามไง
ที่มือ มือปราบ
เลยเป็นพิธีกรซะเองเลยนะมา
มือปราบภูธร นะครับอันโด่งดังคือพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นอักษร
เอ้ยกินผิดอีกแล้วกินเกสรโอ้โห
กิน กินเกสร ผมก็ แย่ได้เพียงนั้นแหละ
แหมมุกมุกแกมุกแก
ก็ วันนี้ก็จะมาคุยในรายการแต้มต่อกับมือปราบหูดำ แห่งนครบาลวันนี้จะมาคุยกันเรื่องไร้สาระนะครับ และเป็นสาระ ที่ประชาชนสามารถจะนำไปปฏิบัติและในการ
สวัสดีครับสวัสดี
ใช้
สวัสดี
ในชีวิตประจำวันได้นะครับในการป้องกันอาชญากรรมหรือรู้เท่าทันโจรนะครับถ้าจะรู้เท่าทันโจรจะปราบโจรต้อง มือปราบนครบาลและ มือปราบภูธรครับ
ครับผมเห็นว่า รายการแต้มต่อเนี่ยคือพี่แต้มเนี่ย มีประสบการณ์สูงในการปราบปรามอาชญากรรมอย่างจริงจัง แล้วก็จะเป็นประโยชน์ ต่อประชาชน ในการที่จะแนะนำอะไรมันต้องเอาคนมีประสบการณ์นะ คนไม่เคยมีประสบการณ์แนะนำไปก็จะ แนะนำในทางที่ไม่ถูกไม่ต้องนะครับก็ลองติดตามดูนะครับรายการแต้มต่อนะครับ
และจะเป็น รายการที่สองมือปราบจะมาพบกันประจำเมื่อ
ครับ
เหตุการณ์บ้านเมืองและเหตุการณ์ของชาวบ้านต้อง เผชิญอยู่ สองคนนี้แหละจะมาไขปัญหามาชี้ทางออกชี้ทาง ชี้แนะและก็ชี้ช่องกฎหมายให้ทราบครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
หนูหวัดดีหนูหวัดดีลูก อ่าโอเค